สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวผู้ประกันตนม สี่สิบ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ จากที่มีข่าวออกมานะคะว่าคณะรัฐมนตรีได้มีความเห็นชอบลดอัตราสมทบของผู้ประกันตนม สี่สิบ เพิ่มต่ออีกเป็นระยะเวลา หก เดือน ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจ่ายเงินสมทบในอัตราใหม่ก็จะมี สาม ทางเลือกดังนี้ ทางเลือกที่ หนึ่ง จากเดิมจ่ายในอัตรา เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ลดเหลือ สี่สิบสอง บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ สอง จากเดิมจ่ายในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ลดเหลือ หกสิบ บาทต่อเดือน และทางเลือกที่ สาม จากเดิมจ่ายในอัตรา สามร้อย บาทต่อเดือน ลดเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน ทางประกันสังคมก็ได้มีการแจ้งข่าวผู้ประกันตนม สี่สิบ ที่ได้มีการชำระเงินสมทบจำนวนในอัตราเดิมไปแล้ว ผู้ประกันตนไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับเงินสมทบที่จ่ายเกินคืน ซึ่งณปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการลดอัตราเงินสมทบให้ เนื่องจากยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ ให้ผู้ประกันตนม สี่สิบ จ่ายเงินสมทบในอัตราเดิมก่อน ให้รอฟังประกาศอีกครั้ง เพราะว่าอยู่ในระหว่างดำเนินการให้มีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย ถ้าหากมีผลบังคับใช้แล้วก็จะมีผลย้อนหลังตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางประกันสังคมก็จะมีการส่งเอกสารให้กับผู้ประกันตน ได้กรอกแบบฟอร์มขอรับเงินคืนในส่วนที่ชำระเงินเกิน เมื่อทำการกรอกแบบฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แนบสำเนาบัตรประชาชน เซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง และแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ ของผู้ประกันตนก็จะมีของธนาคารกรุงไทย กรุงศรีอยุธยา ธกส และธนาคารออมสิน ทำการเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อย ส่วนเอกสารนะคะก็สามารถส่งไปทางไปรษณีย์ไปที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่หรือจังหวัดทั่วประเทศ หรือสามารถไปยื่นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ หรือจังหวัด หรือสาขาที่ท่านสะดวก ยกเว้นที่สำนักงานใหญ่ค่ะ คำถามที่หลายๆคนได้มีการสอบถามกันเข้ามาเป็นจำนวนมาก หนึ่ง ทำไมสำนักงานประกันสังคมถึงไม่คืนเงินสมทบของผู้ประกันตนม สี่สิบ ที่ได้นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนแบบอัตโนมัติ โดยโอนเข้าบัญชีของผู้ประกันตนให้เลย ทางประกันสังคมก็ได้ชี้แจงว่าตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการพัฒนาระบบเพื่อรองรับการใช้บริการของผู้ประกันตนม สี่สิบ ให้อยู่ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ผู้ประกันตนม สี่สิบ ที่นำส่งเงินสมทบไว้เกินจำนวน สามารถยื่นเรื่องขอรับเงินคืนได้ถึงวันไหน สามารถยื่นคำร้องขอรับเงินสมทบที่นำส่งไว้เกิน ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบว่ามีสิทธิ์รับเงินคืน หรือภายใน สิบ ปี นับตั้งแต่วันที่นำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนค่ะ ถ้ามีข่าวจากประกันสังคมเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องข่าวเด่นข่าวดังกันด้วยนะคะ